อืม สีดำหรือสีขาวนั่น
สีดำสีดำ มันมองไม่เห็นเว้ย เดี๋ยวได้ได้อยู่เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอสีหัว
ถอนมันถือเสร็จเออ
นี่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 
เออโอเค <laughs> อย่าไปถอนสีดำ
นี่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 ขาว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 
เออโอเค เออเดี๋ยวให้รางวัล
ไม่ต้องมาให้หรอก
<laughs> ให้รางวัลจากสามดอก
ไม่ต้องมาให้หรอกคุณ
ไหวบ่
เดี๋ยวนะไอ้นี่ไม่โอ้โห
โอ้ย
นี่ ไหนวะ
เออ
นี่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 
ห่วย
ทั้งดำทั้งขาวออกเลย
ทีละ ทีละเส้นไหมล่ะ
หามาติดมาด้วยกันเนาะ
อืม
นี่ทำยังไง
ถอนทีละสามเส้นบ่แม่นเลย
ตากูก็มองไม่เห็นเว้ย กูว่าไปย้อมดีกว่า
บ่
ย้อมแบบแผ่นเชียร์โฆษณาน่ะอะไรนะเฮเวอร์เฮเวอร์อะไรนะ
<laughs> ข้อยสิยอมให้เจ้าบ่โอ้ เจ็บ
เดี๋ยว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 ก่อน เอ้ยหางไม่เจอ
โอ้โห
เเส้นเบลอเลยเป็นไงนี่ นี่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 
<laughs>
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม
เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้วะใช่ป่ะ
นี่ อ่า
เดี๋ยวละโอ้โหเดี๋ยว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 เฉย
นั่นเห็นไหม อืม
โอ้โห
ตาดีได้คุยกันเลย
ทำไมตาดีจะเป็นมือถอนเองวันนี้เอามือออกดิ
เห็นไหม
ยุ่งเลย
นั่นละ
นั่นละยุ่นเนี่ยวันนี้กูบึงแม่ก็ไม่เห็น
เออ
อือนี่ไงออกแล้ว
เออเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วตาดี มันนี่คอยคันหัวเบิดมือ
ขี่หัวไหลหัวจัก
คนน่ะ นี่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 
เอามือออกเว้ย
ผมหงอกมันขึ้นหลายมันก็คัน นี่อีกเส้นหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย
เอาเอามือก่อนนะ
นี่
มันบางมันเป็นเสามันผมมันซื้อผมหน่อยผมเหลื่อมซื้อดิละ
แม่นเหรอ
เออ มันมันผมงอก เฮ้ย
ส่วนหลายมันสิอยู่ช่วง ข้างหน้านี่
นี่เสา เจ้าจะมาถอนหัวได้ไปยัง
ของเจ้าว่าถอนถากเอารถ <laughs> ปัตเตอร์เลียนถาก
งอกเบิดหัว
งอกหอดขนหนักแข้ง
ขนแขนผมเท่านี้
อืม
นี่นี่นี่อย่าบงเลย
<laughs> มันงอกเบิดคุ้มหมองกับเจ้านั่นน่ะ
หด
มีหมองใด <laughs> พ่อพุ่งบ่งอก
ขนจมูกเขาขนจมูกกับงอก
อืม ของเจ้ามันต้องใส่ ปัตตาเลียน ถอนด้วยปัตตาเลียน
ขนในจมูกแม่งยังงอกเฉยวันนี้ อึดบนงอกวงเอ้ย
ข่อยบ่มีหมองงอกเด้งอกแต่อยู่หัวนี่เด้ หมองอื่นบ่งอก
คิ้วคิ้วคนก็งอกเลยถอ
เออ
จมูกดูนี่ มัน
<laughs> เฒ่าไร
คิ้วมันโอ้ยกวนไตซื้อ
ผักกะยาจก
พระวัดเสาลิน
บ่คือดอกเจ้าบ่คือวัดเส้าหลินดอก
ตา
คือผักกะยาจก คือผักกะยาจกหลายกว่า
ข่อยบ่คือข่อยบ่คือวัดวัดเสาลินแต่ข่อยคือวัดวัดอุ้มเหมา วัดบัดอุ้มเหมา โอ้ย
วัดบ้านหนองโจดซั่นน่ะ
วัดน้องจวดวัดฟังแดง
อืม
วัดบ้านพังแดงว่าซั่นดอก บ้านไหยองว่าซั่นว่า บ้านน้ำเหมืองว่ะ เออ
นี่นี่นี่
ใช่เนี่ยนี่ อ๋อบ่แม่นเหลือมาซื้อ เมื่อใด
เหลื่อมปานหัวล้าน
พูด หัว
อืม
หัวมันหลานจังวะ
ให้ถอน ให้ถอนออก บ่ได้มาลูบหัวล้าน ลูบหลายมันเดินเบิดแล้ว
นี่นี่นี่ได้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  โอ้เส้นนี้เส้นใหญ่เท่า เส้นใหญ่ปานเส้นเส้นใหญ่ขนาดนี้เป็นเส้นสารวัตรบ่นี่
<laughs>
เส้นผู้กองหรือเส้นสารวัตรวะ เออ เป็นไงอ่ะ
อืม
ท้องกูเริ่มมีปัญหาแล้วบัดนี้
อืม
เริ่มตึงตังยึกยักยึกยักแล้วบัดนี้เอาละกูบัดนี้ กูจะได้นอนบ่น้อแรงนี่เนาะ กินแต่
อย่าเว้า <laughs> อย่าเว้า
กินแต่อันลาบดิบไหล ขี้กระตือกเต็มท้องบ่จัก
ย่านแม่นอยู่
อันที่ว่าอืดๆท้องนั่น
ซอยจืดซอยจุซอยจุว่าซั่น
ซอยจุ ซอยจุซอยจุนั่นน่ะเนาะ ขี้กระตือกเต็มท้องแล้วบัดนี้
อืม
ที่ว่าท้องอืดๆกูย่านแม่นอันนี้อยู่ ไปสั่งน้ำหนักมันยังทอเก่าอยู่แหมก็สิว่านั่นแหม คนไปสั่งอยู่โลตัสอ่ะนะ ยอดบาทนึงนั่นตาชั่งนั่น เอ๊ะมันก็ทอเก่าเด้เฮ้ย
อืม
เจ็ดสิบสี่กิโลนะเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์มันว่ะ ก็ว่าน้ำหนักกูเท่าเดิมเนาะ บ่มีนะป่านนี้ โอ้
กลางกลางกลาง
กันไปจ้างเขาเนี่ยเสียเงินร้อยหนึ่งอีหลีตอนนี้คือเจ้าว่าตอนนี้
อืมก็มันบ่หลายก็ยังบอกว่า
มันบ่เดี๋ยว